ฉันนอนสะอื้นหนาวสวงใน
ยี่แปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด
เรื่องหัวใจคนเก่าก่อนลมยังครางครวนพาใจปวนปั่น หนาวหนาวหนาวครั้งนั้นฉันเพียงนอนอกที่ฟังกะลมขึ้นสุขขึ้นสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนก็นอนเพียงเดียวได้ เจ้าเป็นดวงใจ
สวัสดีค่ะ น้องสมหญิง สวัสดีพี่ปริชาติค่ะ เจ้าแม่ เจ้าแม่
ตอนนี้แล้วกันนะครับผมเป็นเกมจังหวะสามชาบ้านแล้วกันเด้อจ้า เฮ้ยชัดชัดชา พี่เกมนุ่มรอสาวโสดช่วงนี้กันกันเด้อ
ยี่แปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด
รอฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหว
ขอบคุณค่ะ
แน่แน่ ลืมหมดเรื่องแรกคุณรู้จัก มันก็เรื่องเล่นทำไม่ได้ เชื่อชาเชื่อชา หน้าก็แพ้ ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รัก
โอเคค่ะ
ชอรักผู้ชายกับเราปากหวานไม่ได้
ง่วงนอนมากเสียงดังขอเสียงเพลงกันนี่นี่ สวัสดีพี่แมงรอค่ะ
ไม่รักไม่ไม่
น้องแองจี้ ใครคะน้องแองจี้ สมหญิงดูพี่นานาหน่อยค่ะ น้องนานาไม่ได้มาค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ง่วงนอนอ่ะ วันนี้อยู่งานพระนครคีรีนะคะ หลังบูโตโยต้านะคะ แถวแถวลานกิจกรรมเครื่องเล่นนะคะ พี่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 ๆคนไหนอยู่ใกล้ๆนะคะ ตามให้กำลังใจหรือว่า
ขอบพระคุณครับผมผ่านพ้นกันไปด้วยนะจ๊ะกับ
แวะมาเที่ยวงานนะคะมาหาพวกเราได้นะ
รำวงสามชาติช่วงแรกรอบหวานๆด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวให้น้องๆได้พักเหนื่อยสักครู่นะครับผมพวกเราก็จะจัดห้าผลงานเพลงให้กับพี่ๆได้ร่วมสนุกเป็นรอบๆเลยนะพี่นะ
ครับผมครับนี้ก็เป็นค่ำคืนที่แปดแล้วกัน
นะครับผม
สวัสดีค่ะ
นะครับผมค่ำคืนนี้ก็คนมองจะหนาแน่นกันน่าดูเนาะ
อ๋อ
จ๋า
นะครับผมขยับเข้ามาใกล้ๆกันได้แล้วกันนะครับผมสำหรับพี่ๆที่อยู่ไกลๆตรงนู้นแล้วกันนะครับผมอยู่ด้านข้างลานจอดรถตรงโน้น
ไม่เราจะปักหมุดให้อะ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมด้านในก็มีเก้าอี้จำหน่ายกันด้วย
ครับผม
นะครับผมตัวยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมเก้าอี้แล้วก็
อุปสรรคตลอดเลย
จับจองที่นั่งกันได้เลย
จ๋า
นะครับผมชื่นชอบในงานเพลงไหนก็ลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมาสนุกกันได้
ติดมันไหมไม่ติด
ครับผม
นะครับผมว่าไม่มีการเก็บบัตรเก็บตั๋วใดๆทั้งสิ้นแล้วกันเนาะ
เอาขอโทษ
อ่าฮะ
นะครับผมก็ช่วงแรกตรงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงรูปแบบของย้อนยุคย้อนยุคกันอยู่เนาะ
ครับผม
นะครับผมโยกย้ายใส่เองให้เต็มที่แล้วกัน
เดี๋ยวเรานี้จัดเก่าๆนะครับผมจังหวะเก่าๆให้พี่ๆ
โอ้ยเหลือสี่สิบแปด